สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยุงจะมาแกงกะทิไก่ใส่ฟักทองจ้า วัตถุดิบของยายยุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่กะทิลงไปจ้า ยายยุงก็จะผัดกะทิกับพริกแกงก่อนจ้ะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมเลยจ้ะ พริกแกงยายยุงใช้เป็นพริกแกงเผ็ดจ้ะ เติมกะทิลงไปหน่อยจ้ะ พริกแกงหอมแล้วยายยุงก็จะใส่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ แล้วยายยุงก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวยายยุงจะเพิ่มน้ำหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวรอให้แกงเราเดือดแล้วค่อยมาใส่ฟักทองแล้วก็มาปรุงกันจ้ะ แกงเราเดือดแล้วจ้ะยายยุงก็จะใส่ฟักทองลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้ฟักทองเราสุกจ้ะแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงจ้ะ ฟักทองเราเริ่มสุกแล้วจ้ะเดี๋ยวยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็มีเกลือจ้ะ ผงปรุงรสจ้ะ น้ำตาลปี๊บจ้ะ น้ำปลาเดี๋ยวค่อยใส่จ้ะชิมดูก่อนจ้ะ เพราะว่ายายยุงใส่เกลือไปก่อนแล้วจ้ะ ชิมรสชาติดูจ้ะ โอเครสชาติได้แล้วจ้ะเดี๋ยวเพิ่มน้ำปลานิดหน่อยแค่นั้นเองจ้ะ ชิมดูอีกรอบจ้ะ ชิมไม่ได้รสชาติที่เราชอบอะจ้ะ ของยายยุงรสชาติก็ได้แล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงซอยลงไปเลยจ้ะ ทุกอย่างได้ที่แล้วยายยุงก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้า ได้ที่แล้วปิดไฟเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าแกงกะทิไก่ใส่ฟักทอง มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้าพี่น้องจ๋า ยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า